โอเคครับวันนี้วันจันทร์ ที่ 20 เมษายนก็เข้าสู่สาระธรรมเลยนะครับ วันนี้นำเสนอ หัวข้อธรรมหมวด 3นะครับเรื่องกุศลมูล 3กุศลมูลหมายถึงอะไรนะครับมูลนี่ท่านก็อธิบายนะครับมูลหมายถึงรากเหง้านะครับก็คือรากเหง้าแห่งกุศลธรรมทั้งหลายนะคำว่ารากเหง้า ท่านก็อธิบายไว้ว่ารากนี่แหละเหมือนกับรากของต้นไม้นี่แหละนะครับที่ทำหน้าที่ งอก ลงไปในดินเพื่อยึดตัวลำต้นให้ตั้งอยู่บนผิวดินได้ฉันใดนะครับพวกมูลต่างๆที่เป็นอกุศลมูลบ้างเป็นกุศลมูลบ้างก็เช่นเดียวกันนะครับเหมือนรากแห่งธรรมเหล่านี้แหละที่จะหยั่งลงไปสู่จิตนะครับเพื่อให้มีกำลังตั้งมั่นในอารมณ์ทั้งหลายได้ ครั้งที่แล้วได้พูดถึงอกุศลมูล 3 ไปแล้วนะครับก็คือโลภะมูลโทสะมูลและโมหะมูล ครับซึ่งเป็น มูลฝ่ายไม่ดีนะครับซึ่งทำให้เกิดการทำชั่วต่างๆทางกายวาจาใจนะครับวันนี้ขอขึ้นสู่ กุศลมูล 3 นะครับ กุศลมูล 3 มีอะไรบ้างมีโลภะ โทสะโมหะ อโลภะอโทสะอโมหะขออภัยนะครับอโลภะมูลอโทสะมูลและอโมหะมูล นะอโลภะมูลคืออะไรนะครับท่านบอกว่าเป็นมูลเหตุที่ทำให้ เกิดความ ไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ไม่อยากไปยึดติดในอารมณ์ทั้งหลายนะครับก็เป็นปฏิปักษ์กับโลภะโดยตรงเลยดังนั้น ตัวอโลภะนี้แหละนะครับทำให้เรานะซึ่งปกติเรามีความพอใจอยากได้ในอารมณ์ที่น่ายินดีทั้งหลายเนี่ยอโลภะเนี่ยจะมาขจัดกำลังของโลภะนะครับทำให้ความยินดีอยากได้ติดใจในอารมณ์ทั้งหลายลดน้อยลงลดน้อยลงนะครับ ดังนั้นเมื่อ อกุศลที่เกี่ยวกับโลภะลดน้อยลงก็เป็นเหตุให้เราทำความดีต่างๆได้นะครับเช่นแม้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับตอนนี้ครับค่อนข้างจะแย่นะครับทั่วประเทศทั่วโลกเลยก็ว่าได้ เศรษฐกิจไม่ดีเราก็ไม่ไปทำความชั่ว ไม่ลักเล็กขโมยน้อยไม่คดโกงไม่ปล้น นะครับไม่ไปปล้นชิงทรัพย์ของใครต่อใครเขาเพราะอาศัยกุศลมูลที่เรียกว่าอโลภะมูลนี่แหละ ดังนั้นอโลภะจะทำให้เกิด ธรรมที่ดีงามหลายข้อนะครับทำให้เกิดความมักน้อย ความสันโดษนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ก็นำมา แสดง เป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละเศรษฐกิจพอเพียงก็คือความมักน้อยสันโดษนะครับ ก็จะทำให้เราจะใช้จ่ายสิ่งใด หรือต้องการสิ่งใดเราก็จะพิจารณาด้วยเหตุผลก่อนว่า สิ่งนี้จำเป็น หรือไม่กับเราในขณะนี้นะครับสิ่งนี้พอเหมาะสมแก่ฐานะของเราหรือไม่ในขณะนี้นะครับเมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วเราก็จะ จับจ่ายใช้สอยซื้อของเท่าที่จำเป็นแก่ชีวิตประจำวันเท่านั้นนะครับก็จะไม่ได้ ซื้อเพื่อโลภะเพื่อความอยากได้เพื่อความเพลิดเพลินสุขสบายนะครับดังนั้น อย่างเช่นทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับคนที่มีเงินเก็บอยู่พอสมควร ปกติก็จะจับจ่ายใช้สอยตามสบายนะครับแต่พอเห็นว่าตอนนี้รายได้ต่างๆก็ลดน้อยลงนะครับบางคนก็รายรับก็หายไปหมดเลยก็ต้องกินเงินเก่าแล้วล่ะนะครับต้องเบิกเงินเก่าออกมาใช้ ดังนั้นการที่ทุกทีเจอของอะไรถูกใจอยากได้ก็ซื้อ นะฮะตอนนี้แหละอโลภะจะทำหน้าที่ละนะครับจะซื้ออะไรอย่างก็พิจารณาก่อน ของกินอันนี้มันแพงนะฮะซื้อระดับพื้นๆหน่อยพอจะกินพอยังชีพได้ขอให้เป็นอาหารที่ ถูกสุขลักษณะแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายพอแล้วนะครับอันนี้ หรือจับจ่ายใช้สอยเครื่องใช้ต่างๆเช่นกันนะครับเสื้อผ้ารองเท้าต่างๆตอนนี้ก็บอก ช่วงนี้ก็ให้กักตัวอยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมายใช้ของเก่าไปนี่แหละนะครับเรียกว่ามีความมักน้อยสันโดษ และอโลภะนี่นะครับท่านบอกว่าเป็นตัวทำให้เราเกิดขันตินะครับขันติ เขาเรียกว่าอธิวาสนะขันติเลยเป็นขันติที่มีกำลังมากครับดังนั้นอโลภะที่มีกำลังมากก็จะคอยสกัดกั้นนะครับว่าทุกครั้งที่เราเจออารมณ์ที่น่าปรารถนาเราก็อยากได้มากๆเลยนะครับเขาเรียกว่า แบบชาวบ้านเขาเรียกอยากได้จนตัวสั่นนั่นแหละนะครับ อธิวาสนะขันตินี้แหละจะเป็นตัวสกัดกั้นไอ้ความอยากได้ประเภทนี้ให้ไม่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นอโลภะก็เป็น ธรรมที่ดีงามในเบื้องต้นอโลภะนี่เป็นเหตุให้เราสามารถ บริจาคทานหรือว่าสามารถสละทรัพย์ของเราช่วยเหลือผู้อื่นได้ฉะนั้นตอนนี้ก็ ชื่นชมกับหลายๆท่านนะครับว่าเศรษฐกิจกำลังไม่ดีอยู่หลายท่านที่พอมีกำลังทรัพย์อยู่นะท่านก็เอาทรัพย์ของท่านนั่นแหละนะครับมาสั่งอาหาร นะครับหรือว่ามาทำอาหารใส่กล่องเพื่อแจกจ่ายแก่ผู้ที่ลำบากยากไร้ตอนนี้ที่ตกงานไม่มีรายได้นะครับก็ทำอาหารมาแจกดังนั้นคนที่ จะสามารถสละทรัพย์นะครับมาทำอาหารหรือซื้ออาหารมาเลี้ยงคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากตอนนี้นะครับก็ต้องมีตัวอโลภะนี่แหละนะครับจึงจะสามารถทำให้ เกิดการสละทรัพย์ของตนได้นะฮะถ้าโลภะเยอะๆก็จะเป็นเหตุให้เกิดความ หวงแหนทรัพย์แหมเขาไม่ได้เป็นญาติเราไปช่วยเขาทำไมไม่เห็นเกี่ยวกันเลยนะครับแต่อโลภะนี่แหละทำให้เราพิจารณาว่าแม้คนเหล่านี้ไม่ใช่ญาติของเราในปัจจุบันก็จริงนะครับแต่อดีตเขาก็เคยเป็นญาติของเรามาก่อนและก็ปัจจุบันเขาก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายกับเราด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นดังนั้นก็เราพอจะช่วยได้แล้วก็ช่วยเหลือตามสมควรแล้วก็เขากำลังประสบทุกข์กันเป็นส่วนมากเลยนะครับอันนี้ก็ด้วยอำนาจของอโลภะทำให้เราบริจาคทานได้อย่างปลื้มปิติโสมนัสเลยนะครับ กุศลมูลข้อที่2นะครับกุศลมูลข้อที่2คืออโทสะมูล นะอโทสะมูลนะเป็นมูลเหตุที่ทำให้เราไม่โกรธนะครับทำให้เราสามารถละคลายความโกรธต่างๆลงได้ทำให้เราไม่ คิดประทุษร้ายผู้อื่นนะครับก็คือเมื่อก่อนนี้ เมื่อเราประสบกับอารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจไม่น่าพอใจ เราก็มักจะ เกิดโทสะนะครับเกิดโทสะไม่พอใจพอไม่พอใจก็มีจิต คิดจะโต้ตอบเขาก่อนนะครับพอจิตคิดจะโต้ตอบนะเช่นใครมาทำอะไรไม่ถูกใจนะมาจอดรถหน้าบ้านเรานะเราก็ไม่ชอบใจนะครับแล้วก็คิดจะประทุษร้ายแหละนะครับเช่นเอ้ยรถใครมาจอดหน้าบ้าน นะครับ รถทางเข้าออกไม่เห็นป้ายแขวนไว้เหรอ นะพอเจ้าของรถเดินมาถึงนะแทนที่ว่า นะเข้ามาแล้วเดี๋ยวเขาก็ขับไปนะครับไอ้โทสะที่กรุ่นอยู่นั่นแหละนะครับก็เลยไปต่อว่าเขาอีกนะครับว่านี่คุณ ไม่เห็นเหรอหน้าบ้านมีป้ายจอดห้ามจอดอยู่คุณยังมาจอดหน้าบ้านเนี่ยตาไม่มีหรือไงนะครับไอ้เรื่องโทสะเนี่ยนะครับ อาจจะมีผรุสวาจาแรงๆเช่นที่หลังแหกตาดูบ้างนะหน้าบ้านเขามีป้ายอยู่เนี่ยรถจะเข้าออกเข้าออกไม่ได้ ครับไม่มีมารยาทซะเลยเลวจริงๆโอ้โหอันนี้ด้วยอำนาจโทสะเราโทสะด่าออกไปนี่นะครับ ไอ้ฝ่ายคู่ คนที่เป็นคู่กรณีที่มาจอดรถเนี่ยแทนที่เขาตั้งใจว่าไปธุระแป๊บเดียวขอจอดแป๊บเดียวจะรีบไปแหมแกมาด่าฉันจะชุดใหญ่ไฟกระพริบอย่างนี้นะนั้นต้องจัดเต็มคืนบ้างนะครับ แล้วก็ด่าสวนกันเลยนะครับว่า อะไรจอดแค่แป๊บเดียวนะครับไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนอะไรสักหน่อยทำไมปากร้ายอย่างนี้ปากเสียเงี้ยเอาตะกร้อมาครอบปากสักก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับถึงกับตบตีกันตรงนั้นนะครับเกิดไอ้เจ้าของบ้านมีโทสะขึ้นมาก็ไปคว้าไอ้จอบเสียมหน้าบ้านมาทุบมาทำร้ายร่างกายนะครับไอ้คนที่มาจอดรถเกิดถูกทำร้ายร่างกายก็ยิ่งโกรธขึ้นมาแหมในรถมีปืนมันมาทำเราก่อนต้องเอาคืนนะครับก็ เข้าในรถหยิบปืนมาถึงก็ยิงเปี้ยงนะครับตายนะครับไอ้คนยิงก็ต้องหลบหนีตำรวจนะครับเพราะไปฆ่าคนตายบันดาลโทสะไอ้คนไปแค่เขาจอดรถนิดเดียวก็ไปทะเลาะเขาจนถูกฆ่าตายเนี่ยมันไม่คุ้มกันนะครับดังนั้น อันนั้นด้วยอำนาจของโทสะนะครับส่วนอโทสะก็ทำให้ คนที่เคยเป็นคนใจร้อนหงุดหงิดเนี่ยนะครับมีสติมีขันติมากขึ้นมานะครับใครทำอะไรไม่ถูกใจเราก็ตั้งสติแล้วก็มีโยนิโสมนสิการว่า เขามาจอดรถหน้าบ้านเรานะครับก็คง ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับหรือถ้าเราจะออกไปไหนเราก็ลองเข็นดูว่าเข็นเลื่อนไปได้ไหมเข็นเลื่อนได้ก็เข็นไปแล้วก็ออกไปก็ไม่โกรธนะครับเขาเรียกมีโยนิโส หรือสมมติเข็นไม่ได้ล่ะแหมจอดหน้าบ้านเข้าเกียร์อีกไม่เป็นไรนะครับเขาคงเผลอด้วยความคุ้นเคยความเคยชินนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเรารีบไปเดี๋ยวเราเรียกแท็กซี่ไปก็ได้อะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่ามีอโทสะมาเกิดขึ้นอโทสะนี่แหละสำคัญนะครับจะทำให้เราเป็นคนใจเย็นนะครับไม่ไปทะเลาะวิวาทบาดหมางกับใครนะครับ ทำให้เรานึกถึงใจเขาใจเราแล้วก็ทำให้เราเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นดังนั้น เมื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขนะครับอโทสะเป็นเหตุให้เราเกิดขันติเกิดเมตตานะครับเมตตาปรารถนาดีต่อผู้อื่นแล้วก็อโทสะนี้ เป็นเหตุให้เราเกิดอภัยทานสามารถให้อภัยกับคนที่ ทำความเดือดร้อนทำความเสื่อมเสียอะไรให้กับเราได้นั้นอโทสะเป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นตัวยับยั้ง การทะเลาะวิวาทการทำให้เกิดความเสียหายนะครับต่อทรัพย์สินต่อชื่อเสียงอะไรต่างๆนะบางคนโทสะแรงๆนะครับเจอใครก็ เขาเรียกว่ามีเรื่องกับเขาทั้งหมดโดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่า พอมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงๆยิ่งถ้าตำแหน่งทางราชการก็คิดว่าแหมไอ้ตำแหน่งของเราทำให้เราใหญ่โตมากนะใครมามีทำให้เราไม่ถูกใจเราต้องจัดการเล่นงานมันให้หนักเพราะเรามีอำนาจอย่างนี้นะครับอันนี้เขาเรียกอำนาจโทสะ แต่ผู้ มีอำนาจนะครับมียศศักดิ์บางท่านนะท่านก็เป็นผู้ที่มีจิตใจดีงามจิตใจอ่อนโยนนะท่านก็จะมีอโทสะนี่แหละนะครับเวลาเห็น ใครที่ทำอะไรไม่ถูกนะท่านก็มีขันตินะครับไม่กล่าวร้ายนะแล้วก็พูดตักเตือนด้วยปิยวาจาที่สุภาพอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น ข้าราชการที่น่ารักน่าเคารพนะครับ ประการที่3นะครับอโมหะเหตุอโมหะมูล อโมหะนี้จะทำให้ เราเนี่ย ไม่หลงนะไม่หลงงมงายนะครับทำให้เราเป็นคนไม่โง่เขลา นะครับอโมหะทำให้เรา ไม่หูเบาไม่เชื่อคนง่ายนะครับเพราะว่าอโมหะนี้เป็นชื่อของ ปัญญาโดยตรงเลยนะครับดังนั้น คนที่มีอโมหะคือมีปัญญามากนะครับก็จะไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆใครพูดอะไรก็ต้องมาพิจารณากลั่นกรองด้วยเหตุด้วยผลก่อนนะครับคิดว่าถ้าถูกเหตุผลเราก็น่าเชื่อแล้วก็เชื่อนะถ้าไม่ถูกเหตุผลเราก็ไม่เชื่อนะครับอย่างเช่นมีคนมาใส่ร้ายคนที่ ทำความดีอยู่มากมายเลยนะครับบอกโอ้ยไอ้นี่มันทำความดีมันสร้างภาพ นะให้คนมานับถือให้คนมาหลงเชื่อมันโอ้ยลับหลังมันเลวมันทำความชั่วไปเยอะแยะนะครับไอ้พวกที่มีโมหะมากนะครับมีความหลงมากความเขลามากฟังอะไรก็เชื่อไปหมดเลยนะครับว่าโอ้เหรอมีหน้าล่ะแหม จะคนอะไรจะทำความดีได้มากอย่างนี้นะฮะสงสัยมันต้องสร้างภาพเหมือนที่เธอว่าแน่ๆอันนี้ด้วยอำนาจโมหะคือความหลงนะครับ ส่วนคนที่มีอโมหะคือมีปัญญาเวลาฟังแล้วก็จะไม่เชื่อนะครับนะว่าเฮ้ยเขาจะไม่ดีเหรอนะก็จะดูย้อนกลับไปดูความประพฤติย้อนหลังเนี่ยว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำความดีอย่างนี้ต่อเนื่องมาจริงหรือเปล่านะครับนั่นก็ดูเขาก็ทำความดีอย่างนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ไม่เห็นจะสร้างภาพไม่ได้หวังผลอะไรเลยนะฮะ เราก็จะไม่เชื่อนะครับแต่ถ้า อดีตเนี่ยดูแล้วก็ไม่เห็นเคยทำอะไรเลยโอ้โหไปเจอทำเรื่องไม่ดีไว้หลายเรื่องเลยนะพอปัจจุบันนะครับมาทำดีตรงนี้ต่อหน้าคน อาจจะเป็นไปได้แล้วอันนี้เป็นไปพอเป็นไปได้อยู่แล้วก็ค่อยมาพิจารณาครับพอพูดถึงตรงนี้ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ บางคนเนี่ยนะครับ ได้กล่าวจาบจ้วง พระเจ้าอยู่หัวนะในรัชกาลที่แล้วนี่แหละนะครับ ว่าชัดเสียหายมากมายเลยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการถ่มน้ำลายรดฟ้านะครับ เป็นสิ่งไม่ควรเลยเพราะว่า พระองค์เป็นผู้มีเมตตากรุณาต่อพระสงฆ์นิกร และพระองค์ก็สละความสุขส่วนพระองค์นะครับเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านให้มีความกินดีอยู่ดีช่วยเหลือทางด้านเฉพาะพวกเกษตรกรรมต่างๆกสิกรรมต่างๆมากมายเลยนะครับโดยไม่จักเหน็ดจักเหนื่อยตั้งแต่หนุ่มนะฮะจนนะย่างเข้าสู่นะวัยชราเลยอันนี้ก็พูดแบบภาษาชาวบ้านนะท่านก็ทำอย่างนี้มาโดยตลอดนะก็มีคนไปกล่าวว่าร้ายท่านนะครับคนที่มีโมหะก็จะหลงเชื่อนะครับแล้วก็มากล่าวจาบจ้วงท่านด้วยนะส่วนคนที่มีปัญญาก็จะไม่เชื่อเพราะว่า ดูปฏิปทาการประพฤติปฏิบัติของพระองค์ก็สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดนะครับก็จะไม่เชื่อ แล้วก็จะรู้ว่าการไปกล่าวจาบจ้วงต่อผู้ที่มีชาติวุฒิเนี่ยมันเป็นบาปด้วยนะครับดังนั้นท่านมีคุณธรรมสูงบาปก็ยิ่งมากนะครับอันนี้ด้วยอำนาจของอโมหะก็จะทำให้เรา รู้จักบาปบุญคุณโทษรู้จักผิดชอบชั่วดีนะครับอันนี้ด้วยอำนาจของปัญญาแล้วก็อโมหะนี้ ก็จัดว่าเป็น กุศลมูลที่สำคัญมากนะครับเพราะทำให้นอกจากทำให้เรารู้เรื่องกรรมและผลของกรรมอย่างถูกต้องนะครับทำให้เรายังสามารถ ศึกษาเกี่ยวกับสภาวะธรรมที่เป็นรูปเป็นนามนี่แหละนะครับที่จะนำมาเป็นอารมณ์ของการเจริญวิปัสสนาได้ด้วยนะครับเพราะวิปัสสนาต้องอาศัยรูปนามเป็นอารมณ์นะดังนั้นปัญญาที่เข้าไปรู้ลักษณะของรูปแต่ละรูปนามแต่ละนามที่แตกต่างกันนั่นแหละก็คือเรียกว่าเป็นปัญญาแต่ระดับวิปัสสนาปัญญานะครับแล้วก็ ปัญญานี้พัฒนาขึ้นไปก็จะเห็นความเกิดดับของรูปนามก็เรียกความเป็นไตรลักษณ์ ครับปัญญาเหล่านี้แหละจะพัฒนาขึ้นเป็นวิปัสสนาญาณต่างๆนะครับจนเป็นเหตุให้เข้าถึงมรรคญาณผลญาณนะครับก็คือปัญญาที่สามารถ ประหารกิเลสได้เป็นสมุจเฉทเลยดังนั้น อโมหะเหตุนะครับหรือเรียกว่าปัญญานี้แหละจึงเป็นรากเหง้า ที่สำคัญแก่กุศลมูลทั้งหลายนะครับทำให้เราสามารถที่จะ ประสบประโยชน์ทั้งในชาติปัจจุบันทั้งในอนาคตชาติแล้วก็เข้าถึงประโยชน์อย่างยิ่ง คือความพ้นจาก วัฏทุกข์คือการเวียนว่ายตายเกิดได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น กุศลมูล 3นะครับซึ่งถ้าเราเข้าใจแล้วเราน้อมนำมาใช้ประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันมันจะเกิดประโยชน์กับเรามากนะครับเช่น อโลภะมูลเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีอโลภะมูลนะอบรมให้มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า เงินของเราก็จะไม่ สิ้นเปลืองไปกับการจับจ่ายใช้สอยที่ไร้สาระนะครับ เงินของเราก็จะ สามารถเก็บหอมรอมริบได้นะครับไม่ลำบากขัดสนในยามที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเราก็ยังพอจะ ใช้เลี้ยงดูชีวิตของตนได้อย่างไม่ยากลำบากนะด้วยอำนาจของอโลภะนะครับ อโลภะทำให้เรา เป็นผู้ยินดีในคู่ครองของตนเขาเรียกว่า เรามีคู่ครองของตนเราก็ ยินดีแค่คู่ครองของตนนะเราก็จะไม่ไป ยินดีใน คู่ครองของคนอื่นหรือในคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ครองของตนก็คือไม่อยากได้ ฉันเรียกว่าอะไรสามีบุญธรรมภรรยาบุญธรรมอะไรพวกนี้นะครับก็คือเป็นเหตุให้เราไม่นอกใจคู่ครองอันนี้เขาเรียกว่าด้วยอำนาจของอโลภะเหตุนี้แหละนะครับนั้นถ้ามีอโลภะเหตุครอบครัวก็จะอยู่ สมัครสมานสามัคคีกันดีนะครับไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอโทสะเหตุนะครับใครอบรมสั่งสมไว้มากๆนะครับก็จะเป็นเหตุให้ เราเนี่ยเป็นคนใจเย็นนะครับเป็นคนสุภาพอ่อนโยนกับ ทุกคนทุกสถานการณ์นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอำนาจของอโทสะเหตุนะครับ ดังนั้นอโทสะเหตุจะทำให้เราเป็นที่รักของคนทั่วไปนะครับเพราะคนที่ มีใจเย็นมีความสุภาพอ่อนโยนไปถึงไหน ใครก็รักใครก็ อยากคบด้วยนะครับคนที่มีโทสะมากๆไปไหนใครก็รังเกียจไม่ค่อยอยากจะพูดคบค้าสมาคมด้วยนะครับขออภัยนะครับ คุณเกตครับคุณเกตช่วยปิดไมค์ให้ด้วยนะครับตอนนี้ออกอากาศอยู่คุณเกตครับขอบคุณครับ ส่วนอโมหะมูลนะครับอโมหะมูลหรือปัญญานะครับใช้อบรมให้มากๆเข้าแล้วนะครับท่านก็จะ มีความรู้ความเข้าใจในเหตุผลที่ถูกต้องนะท่านก็จะไม่ถูก เขาหลอกลวงไปในสิ่งที่ไม่ควรนะครับท่านก็จะไม่ต้องสิ้นเปลืองไปกับ ไอ้บางอย่างที่ ไปหลงเพราะความ งมงายนี่แหละนะครับอย่างเช่นนะครับพอท่าน ศึกษาธรรมฟังธรรมแล้วท่านเกิดปัญญาแล้วเนี่ยนะคนที่เขาชวนบอกเธอไปทำบุญที่นี่สิแหมวัดนี้นะครับเป็นสำนักที่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแสดงว่าเป็นที่ที่ดีนะแล้วบอกเขาสอนยังไงล่ะเขาสอนว่าให้ไปทำบุญน่ะที่เราอยาก แล้วถ้าเราบริจาคทานยิ่งมากเราจะยิ่งรวยแหม นะครับพอไปถึงเราก็แรกๆก็ไปลองฟังดูนะก็บอกยิ่งทำบุญมากยิ่งบริจาคมากยิ่งจะรวยมากได้บุญมากนะใครทำบุญจน หมดเนื้อหมดตัวเลยมาหมดกระเป๋าเลยยิ่งได้บุญมากยิ่งถ้าไป กู้หนี้ยืมสินมาหรือทำบุญผ่อนส่งยิ่งได้บุญใหญ่นะคนที่มีปัญญาฟังแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่คำสอนพระเจ้าแล้วอันนี้เป็นพวก18มงกุฎมาหลอกเงินคนไปทำบุญนะครับบางครั้งก็ออกเครื่องรางของขลังของมงคลมาให้คนบูชาไป ราคาแพงๆครับเช่นมีอะไร รุ่นดูดซับอะไรอย่างนี้นะครับแหมสามารถดูดซับเข้ามาได้จริงๆดูดซับก็ดูดซับได้จริงนะครับแต่ดูดซับเข้าไปในกระเป๋าของคนออกมาทำออกมาขายนี่แหละนะครับคนที่ มีโมหะมากก็จะไปหลงเชื่อในสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะเอาความรวยบ้างเอาสวรรค์มาล่อบ้างก็จะหลงเชื่อนะคนที่มีอโมหะก็จะ มีปัญญาเข้าใจในเหตุผลก็จะไม่หลงเชื่อในสิ่งเหล่านี้นะครับก็ไม่ต้องไปเขาเรียกทำบุญทำทานจนเกิดความเดือดร้อนกับครอบครัวอย่างนี้นะเขาเรียกว่าด้วยอำนาจของอโมหะนี่แหละ ดังนั้น ก็ ฟังแล้วนะครับก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัตินะท่านย่อมได้ประโยชน์แก่ท่านเวลาก็หมดลงพอดีอีกสักครู่นะครับรายการพระอภิธรรมนำชีวิตนะครับหลังข่าวท่านก็ติดตามฟังกันต่อได้นะท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กระผมเทพฤทธิ์ สาธิการมณีนะครับ 0863179771 ทุกคนอย่าลืมนะครับออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยนะฮะใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้สะอาดแล้วเราจะรอดพ้นจากวิกฤตนี้ได้ในเร็ววันท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ